ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ อยู่โอ้ลมแรงแล้วก็หนาวมาก มาแล้วครับปลาตัวแรกครับผม ต่อเนื่องครับ สวัสดีครับ พบกับช่อง Moofishingthailand เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะไป ออกตกปลานะครับ นี่วันนี้มากับนาปัก
ครับ
แล้วก็จะไปไหนก็ ยังไม่รู้เลยนะครับ <laughs> ตอนแรกจะไปบ่อแล้วทีนี้เปลี่ยนใจนะ แล้วก็จะไป หาคลองธรรมชาติ ตกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ขับรถอยู่ยังไปไหนยังไม่รู้เลย อ่ะไปดูกันว่าจะไปไหนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ไหนก็ไม่รู้นะครับ อยู่ข้างทางแวะซื้อ กับข้าว ไว้กินอยู่ ตอนแรกจะไปคลองโอ้ลมแรงแล้วก็หนาวมาก ตอนแรกจะไปคลอง ตกหมายคลอง ทีนี้น้าปักดูแบบแล้ว บอกว่า เราอีก10 กิโลจะถึงแม่น้ำป่าสัก ก็เลยแบบอ่ะมันไปแม่น้ำป่าสักดีกว่ามาดูว่าจะมีที่ลมไหม แต่ตอนนี้ซื้อกับข้าวก่อนครับ แล้วอากาศหนาวด้วยนะเนี่ย ไม่รู้ปลาจะกินไหม ไปกัน ถึงเรียบร้อยครับ แม่น้ำป่าสัก อยู่เส้นอยู่ตรงสายเอเชียนะครับ ตรงนี้ มาเจอจนได้ขับรถวนอยู่ในอยุธยาอยู่2 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ตั้งแต่8 โมงตอนนี้ก็ 10:40เราขับรถเกือบ3 ชั่วโมง <laughs> โอเค เดี๋ยวขอเซตอุปกรณ์ก่อนนะครับ มาเจอกันวันนี้จะมีตัวไหมจะคุ้มค่ากับการ ขับรถนานไหมนะครับ มาแล้วครับปลาตัวแรกครับผม
ตะเพียนหางแดง
ตะเพียนหางแดง ลงไปกินเลยนะแต่ว่าตอนนี้คือลมแรงแล้วก็หนาวมากนะครับ ยังมัดเบ็ดไม่เสร็จเลย อันนี้ก็เหมือนมีอาการนะเนี่ยสึกเป็นทีหนึ่งหรือไม่ก็ลากเข้าต่อไปแล้ว ไม่มีที่เสียบเหรอ มาดูกันต่อครับ ติดเหรอ เดินไปทางนู้นเดินไปทางนู้น ติดเหรอ มันต้องออกไปทางนู้นปะ พี่ว่ามันจะคัดตรงเนี้ยฟักต้องเดินมาทางเนี้ยดึงมาทางเนี้ย หลุดแล้ว ลองดึงย้อนไปทางโน้นดู
ปลายังอยู่นะเนี่ย
เหรอ
เออปลายังอยู่
ดึงแรงอยู่นะ น่าจะ
ปลายังอยู่เนี่ย ปล่อยเลยปล่อยออกเลย
น่าจะไซส์ใหญ่นะเพราะว่ามันดึงแรง ขาดเหรอ ปล่อยมันจมน้ำตายซะ ต่อเนื่องครับ
กดนะเนี่ย
โอ้กดเหรอ กดแม่น้ำ แต้มที่สอง ผ่านไปกี่นาที45 นาที <laughs> นี่แหละปลาแม่น้ำธรรมดา
มีผ้ามาปะ
นี่ได้มาอีกตัวหนึ่งครับ ปลาอะไรวะ ลูกสวายเหรอ
เออ
ใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ สวายน้อย
เป็นลูก สวายน้อย เดี๋ยวจะปล่อยนะครับ <laughs> มาได้ไงวะเนี่ยแล้วก็ได้ตะกร้อใครก็ไม่รู้ มาหนึ่ง ลุยกันต่อครับ ตอนนี้เราก็หมดตะกั่วไปคนละ 2-3 ลูกแล้วนะครับ <laughs> ขาดเป็นว่าเล่นเลย ก้อนสุดท้ายแล้ว กินดีอยู่นะ ใช่ไหม แต่หินเยอะไปหน่อย ถ้าไปตกตรงแบบที่โล่งๆ แบบนี้ น่าจะได้อยู่ แต่ว่ามันไม่มีที่ลง ไม่อยู่
อ่า วัดแล้วไม่อยู่เหรอ นานๆจะกินทีนึงด้วย มันรู้ว่าเราจะกลับบ้าน
ล่อล่อ หลอกล่อ ตอนนี้เราก็เริ่มเก็บของกันแล้วนะครับ เพราะว่ามันเวลาบ่ายโมงแล้วรู้สึกว่าช่วงบ่ายๆพักหลังๆมาปลาจะไม่ค่อยกินนะครับ แล้วก็ส่วนมากจะไปทางขาดซะเยอะ อันนี้ก็ขาดอีกแล้ว <laughs> นี่ครับ เจอกันหมายหน้าครับ ส่วนหมายนี้ก็ได้ปลากดเหลืองตัวหนึ่งกับตะเพียนตัวหนึ่งนะครับ สองตัว โอเค เก็บของกลับแล้วครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ อย่าลืมฝากกดติดตามช่องแล้วก็ฝากกดติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ